ขอบคุณครับ โอ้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 ขอบคุณครับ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  ขอบคุณมากจริงๆได้ตังค์อีกแล้ว จะสังเกตว่าเมื่อกี้ พวงมาลัยเดินมาพร้อมกับดอกไม้นะครับ ริทก้มหัวให้พวงมาลัยก่อนเลยนะฮะ ดอกไม้ไว้ทีหลังแต่ก็อุ้ยมีเงินทอนมาด้วย100นะอุ้ยไม่เอาก็ได้อุ้ยใจร้ายว่ะเอานะครับขอบคุณครับนะฮะจะเก็บไว้เป็นอย่างดีเดี๋ยวจะไปปลูกรดน้ำต้นไม้ที่บ้านเลยจะไม่ให้ตายนะฮะ อ้าว เขามีของมาแจกเขามีของมาแจก เอ๊ะจะให้ยังไงดีเนาะ มันมีอยู่ประมาณ10 อันน่ะ ทำยังไงถึงจะได้ทำไงถึงจะได้ให้ ทำไงดี เจอพะนะโอ้ ให้บ้านไหนเนาะเจอพะนะ เขาเรียกบ้านนี้เขาเรียกว่าล่อนครับเขาเรียกว่าล่อนไฟนะฮะ ล่อนไฟตรงๆอย่างนี้นะฮะ รับไม่ได้คนอีสานน่ะ เหม็นกลิ่นปลาร้า โอ้ โหด่าหอกหลอกเอ็นเป็นต้นเนี่ยโอ้ อ่ะอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะเจิดได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวเราลองเจิดดูนะอย่าให้เป็นอันตรายนะอย่าให้เจ็บตัวนะครับ เจิดนะเจิดนะ มันเจิดพอได้ ฮะ ด้านนี้บ้างด้านนี้บ้าง มันโยนไม่ไปมันโยนไม่ไปนะฮะ ตรงนั้นมาเลยครับมาเลยมาเลยมา ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เห็นว่าเอาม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 า ครับ ริทเดอะสตาร์รักเด็กนะฮะ ใครเด็กบ้างตรงนี้ โอ้โห เด็กตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวด้านนี้โยนอีกรอบหนึ่ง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  ไป เวทีเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้ตายตาย ตรงนี้นะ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  โอ้ย ด้านนี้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  อ้าว เหลืออีก3ท่านสุดท้าย เอาละ เข้ามา หมดแล้ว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  โอ้ ลูกไม่เอาไปมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับกันผีก็ไม่ได้นะครับเอาไปซื้อข้าวกินก็ไม่ได้สนานไปแล้วเรามาร้องเพลงสนุกสนานแล้วก็เต้นไปด้วยกันดีกว่าพอที่จะเต้นไหม พอที่จะเต้นไหม ถ้าพร้อมแล้วไปน่ารักเกินกันเลย